แฟนๆช็อก ซุปตาสาวประกาศข่าวหย่าสามี หอบลูกย้ายประเทศแล้ว ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 27 เดือนกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช 2023 นักแสดงสาวเกลล็อกได้แชร์ภาพสุดหวานของเธอและแฮนเธอลูกชายวัย 4 ขวบของเธอบนอินสตาแกรมของเธอ ในเอเคปชานอโพสต์นี้เธอระบุว่า เวลามีค่าเมื่อคุณเป็นพ่อแม่ร่วมกัน พร้อมอีโมจิรูปหัวใจ คำว่าพ่อแม่ร่วมกันใช้เพื่ออธิบายผู้ปกครองที่มีหน้าที่ร่วมกันในการเลี้ยงดูบุตร โดยทั่วไปหลังจากการหย่าร้างทำให้ชาวเน็ตหลายคนต่างพากันสงสัยเกลกำลังบอกเป็นนัยว่าเธอกับสามีไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วเหรอ ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา เกณฑ์ซึ่งหายไปจากวงการเมื่อหลายปีก่อน ได้เปิดใจเกี่ยวกับชีวิตของเธอบนโซเชียลไม่เพียงแค่อวดภาพบ้านพักตากอากาศส่วนตัวของเธอในบาหลีเท่านั้น นางแบบขีดกลางนักแสดงยังโพสต์ภาพของเธอกับเพื่อนสาวของเธอที่ใช้ชีวิตแบบไทยไปบนชายหาดบาหลีเป็นประจำ และจำได้ไหมว่าเธอฉลองวันเกิดครบรอบ 40 ปีบนเรือยอชต์ส่วนตัวกับครอบครัวและเพื่อนสนิทเมื่อ 2 ปีที่แล้วตามรายงานของฮ่องกง เธอและสามีหย่ากันเองเมื่อ 6 เดือนก่อน และตกลงที่จะดูแลลูกชายร่วมกัน รายงานยังอ้างว่าเกณฑ์ได้ย้ายกลับมาฮ่องกงแล้วเพราะก่อนหน้านี้เธออยู่ที่สหรัฐอเมริกา และตั้งใจที่จะกลับมารับงานวงการบันเทิงอีกครั้ง เห็นได้ชัดว่านางแบบได้ถ่ายทำโฆษณาบางส่วนในฮ่องกงแล้ว แต่ยังไม่พร้อมที่จะปรากฏตัวต่อสาธารณะ